สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูต่ายอีกแล้วนะคะ พบกับครูต่ายก็ต้องมีนิทานมาฝากเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานครูต่ายมีคำถาม เอ๊ะเด็กๆว่าถ้าเวลาฝนตกตัวอะไรนะที่ชอบออกมากระโดด ใช่แล้วค่ะ เจ้ากบนั่นเอง วันนี้คุณครูก็มีนิทานเกี่ยวกับเจ้ากบที่ชอบทะนงตนและโอ้อวดตัวเองมาให้ได้ชมกันค่ะ เราไปชมกันเลย
นิทานเรื่อง กบกับวัว
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีวัวตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในฟาร์มใกล้ทะเลสาบ เจ้าวัวตัวน้อยรู้สึกเศร้าใจ เพราะเขาตัวเล็กกว่าวัวอื่นๆในฟาร์ม เขามักบ่นเรื่องนี้เสมอ และวันนี้ก็เช่นกัน เขาบ่นเรื่องขนาดตัวกับเจ้าสุนัขเพื่อนของเขา
ฉันเป็นวัวที่ตัวเล็กที่สุดในฟาร์มเลย ที่จริงฉันมั่นใจว่าฉันเป็นวัวที่เล็กที่สุดในโลกด้วย และฉันก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย
อย่าบ่นอีกเลยเพื่อน จริงๆ แล้วนายเป็นวัวที่ทั้งตัวใหญ่ฉลาดแถมยังน่ารักอีกด้วย มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมีขนาดเท่ากันหมดจริงไหม
จริงอยู่ที่เราไม่ต้องตัวเท่ากันหมด แต่ทำไมฉันไม่ใช่สัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุดล่ะ
ฟังนะ ฉันก็ไม่ใช่สุนัขที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก แต่ฉันรู้ดีว่ามีสุนัขตัวอื่นที่ตัวใหญ่กว่าฉัน แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ฉันกังวลใจเลย ฉันมีความสุขกับตัวฉันเองที่เป็นแบบนี้
ก็ฉันไม่ใช่นี่นา
ในทะเลสาบใกล้ฟาร์มของเจ้าวัวอมทุกข์มีกบผู้เห็นแก่ตัวอาศัยอยู่ เจ้ากบชอบพูดจาโอ้อวดตัวเองกับเพื่อนๆว่าเขาตัวใหญ่กว่าใครๆ และเขาก็ภูมิใจเหลือเกิน
อบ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 ฉันเป็นกบที่ตัวใหญ่ที่สุดในทะเลสาบแห่งนี้ และกบที่ตัวใหญ่ที่สุดก็คือราชา ต่อจากนี้ไปทุกตัวต้องเรียกฉันว่าท่านราชา
ไม่มีกฎข้อไหนบอกว่าราชาก็คือกบที่ใหญ่ที่สุด
แล้วจริงๆ พวกเราก็ไม่ต้องการราชาด้วย
ทำไมล่ะ ทุกตัวก็มีราชากันทั้งนั้น ดูอย่างสิงโตสิ
ก็จริง แต่สิงโตไม่ใช่สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในป่า ยังมีช้างที่ใหญ่กว่าอีก
เจ้ากบหลงตัวเองจึงต้องคิดหาคำตอบจากนั้นเขาก็ต้องตอบแบบโอ้อวดว่า
ก็ที่นี่ไม่ใช่ป่า และนายก็ไม่ใช่ช้าง ฉันคือราชา จบเรื่องแล้ว
กบทั้งหลายจึงปรึกษาหารือกันเพื่อหาวิธีสอนบทเรียนให้กับเจ้ากบขี้อวด แต่พวกเขาก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดี วันหนึ่งในขณะที่ฝูงกบกำลังว่ายน้ำอยู่ในทะเลสาบ พวกเขาเห็นเจ้าวัวน้อยกำลังกินหญ้าอย่างเศร้าสร้อยอยู่อีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบ พวกเขาไม่เคยเห็นสัตว์ตัวไหนที่ใหญ่อย่างนี้มาก่อนเลย
โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆ
ทันใดนั้นเองพวกเขาก็นึกแผนการออก
เจ้ากบขี้อวดพูดใช่ไหมว่า ตัวใครใหญ่ที่สุดคนนั้นเป็นราชา และนี่ก็คือราชานะสิ
กบทั้งหลายรีบเข้าไปใกล้วัว พวกเขาเล่าเรื่องให้เจ้าวัวฟังและขอความช่วยเหลือ
แต่ฉันเป็นแค่วัวตัวเล็กๆ ฉันจะไปช่วยอะไรได้ ตัวเล็กอย่างนายเนี่ยนะ
นายไม่ต้องทำอะไรเลย เราจะพาเพื่อนหลงตัวเองของเรามา ที่เหลือปล่อยให้เราจัดการเอง
ได้ แต่ตอนนี้ฉันต้องกลับบ้านแล้วล่ะ ไม่งั้นชาวไร่จะเป็นห่วง
วันต่อมาฝูงกบกลับมาพร้อมกับเจ้ากบหลงตัวเอง พวกเขาบอกว่ามีสัตว์ตัวมหึมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบ
เขาอยากพบนาย
ได้เลย ไหนไปดูสิว่าใครคือสัตว์ตัวมหึมากันแน่
ฝูงกบไปยังอีกฝั่งของทะเลสาบ เจ้าวัวรอพวกเขาอยู่ที่ชายฝั่งของทะเลสาบ เจ้ากบหลงตัวเองเกือบลิ้นจุกปาก แต่เขาก็ไม่ได้แสดงออกให้เพื่อนๆได้เห็น
นายคือสัตว์ตัวยักษ์ที่อยากเป็นราชาแห่งทะเลสาบนี้นะ
เจ้าวัวอยากพูดอะไรบ้าง อยากแต่ทว่า
เออ คือ
กบสาวจึงรีบตอบแทน
นายไม่ได้พูดเหรอว่าใครตัวใหญ่ที่สุดจะได้เป็นราชาในเมื่อเจ้าวัวตัวใหญ่กว่าก็มีสิทธิ์เป็นราชานะสิ
งั้นเหรอ ฉันก็ตัวใหญ่เท่าเขาได้
จริงเหรอยังไงล่ะ
ในขณะที่กบทั้งหลายกำลังพูดคุยกับเจ้าวัว ก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นทั้งตัวใหญ่และยิ่งใหญ่ซะเหลือเกิน เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ยินคำว่าเขาตัวใหญ่
เดี๋ยวจะได้เห็นว่าฉันตัวใหญ่ขึ้น
แล้วเจ้ากบก็เริ่มพองตัว
โอ๊ะ ฉันตัวใหญ่เท่าวัวเลย
โอ๊ะ
อ๊อบไม่ละไม่ละ
ไม่ละไม่ละ
เจ้ากบจึงเริ่มพองตัวขึ้นอีกนิด
โอ๊ะว่าไงล่ะ ฉันตัวใหญ่เท่าวัวแล้วยัง
เออ ไม่เลย ไม่เลย
เจ้ากบจึงเริ่มพองตัวขึ้นอีกครั้ง ทีนี้เขาพูดอะไรไม่ได้เลย เขาทำได้เพียงแค่มองพวกเพื่อนๆ เพื่อรอคำตอบที่ใช่
<laughs> ไม่พองเลยนายต้องพองอีกนิด <laughs> นายทำไม่ได้หรอกพองอีกพองอีก <laughs>
เจ้ากบพองตัวต่อไป ตัวเขาพองขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นลูกโป่ง เจ้าวัวจ้องเจ้ากบ เจ้ากบพองตัวจนไม่เหมือนกบอีกต่อไป เขาพยายามพองตัวมากซะจนตัวเริ่มลอยขึ้นไป ในที่สุดเขาก็ลอยขึ้นไปอยู่ระดับเดียวกับวัว แต่เขาต้องสูงกว่าวัวให้ได้ เขาจึงต้องพยายามต่อไป และลอยขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่ง เจ้าวัวและกบทั้งหลายยืนมอง
นั่นเป็นบทเรียนที่หนักหนาเหลือเกิน พวกเขารู้สึกเศร้าใจมากกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น กับเจ้ากบหลงตัวเอง
หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น เจ้าวัวตัวน้อยก็ไม่เคยบ่นอีกเลย เขายอมรับและพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น
การที่เราทำสิ่งใดแล้วไม่รู้จักประมาณตนให้เหมาะสม อาจจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนมาสู่ตัวเอง จงทำในสิ่งที่ทำได้ด้วยตัวเองก็พอแล้ว อย่าพยายามทำอะไรที่เกินตัว เหมือนกับเจ้ากบ ที่พยายามพองตัวให้เท่ากับเจ้าวัวนั่นเองค่ะ
ค่ะคำถามของน้องเตรียมอนุบาลและพี่อนุบาลหนึ่งนะคะ เจ้าวัวน้อยใจในเรื่องอะไรคะ ใช่เลยค่ะ คิดว่าตัวเองตัวเล็กที่สุดในฟาร์มนั่นเอง แล้วเจ้ากบ โอ้อวดกับเพื่อนๆว่าอย่างไรเอ่ย ถูกต้องเลยค่ะ โอ้อวดว่าเขาตัวใหญ่ที่สุดนั่นเองค่ะ
มาถึงคำถามของพี่ๆอนุบาล2และอนุบาล3นะคะ เพื่อนๆพาเจ้ากบไปพบใครคะ ใช่แล้วค่ะ เจ้าวัวนั่นเอง แล้วเจ้ากบพยายามทำอย่างไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ พยายามพองตัวให้ใหญ่เท่าเจ้าวัวนั่นเองค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ แล้วมาติดตามกันนะคะว่าคุณครูจะนำนิทานที่ให้ข้อคิดดีๆ อะไรมาฝากเด็กๆอีก แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย